สำนักพระราชวัง ออกได้ที่เดียวนะ อยู่ที่สกลนคร แล้วมาซื้อร้านนี้ร้านเดียวเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยอ่าแค่นั้นแหละ เออ เขียนเสร็จหรือยังลูก
เดียวนะ อ่าสกลนคร
ไม่ใช่ภาษาวัยรุ่นนะอ่าโอเค
เดียวแค่นั้น ตาสำนักพระราชวัง ออกได้ที่เดียวนะ อยู่ที่สกลนคร แล้วมาซื้อร้านนี้ร้านเดียวเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยอ่าแค่นั้น มาได้ครับ ร้านนี้ร้านเดียวนะตาสำนักพระราชวัง ออกมาเลยครับครับ ตายางสำนักพระราชวังอยู่ไหน ออกมาเลยแต่ละคน ออกมาเลยจะบอกว่าจัดจำหน่ายจ่ายแจกนะ นะ ก็แสดงว่าปลอมแปลงตาสำนักพระราชวังใช่ไหม
ใส่เข้าไปเต็มที่เลย
อ่าโอเค
ให้มันหลาบไปเลยอ่า
เอาข้อหาไปไป
ให้มันหลาบให้มันหลาบให้มันหลาบไปเลยนะ
ตาประทับของสำนักพระราชวังอยู่ที่สกลนครนะ อ่าประทับตามั่วไม่ได้นะหนูนะ นะ อันนี้ใช่ป่ะ ตาโลโล่นี่เหรอ เหรอเจ้าแผ่นดินเหรอ
เฉยๆเอาร้านนี้ออกมาเลย อ่าเห็นได้ยังคนเดียวๆเลยเบอร์ซัดนะแค่นั้นละ ระหว่างอ่าละแค่นั้นละ
เจ้าแผ่นดินเหรอ เจ้าแผ่นดินอ่า อายุเท่าไหร่หนู ตอนนี้ ธานีเนียมไม่ใช่เหรอ อายุเท่าไหร่วะ อายุเท่าไหร่ โยครองประเทศยังไงวะตามท่านที่บ้านได้ไหมเปล่าใช่ ดูก่อนนะ อ่า บุญนาค อยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมทุกวันนี้เนี่ยเอนันต์บุญนาคใช่ไหมอ่าแล้วไล่ดูพวกเราก่อนนะเอนันต์บุญนาคสามเหลี่ยมอ่าอย่างนั้น โฉนดรอสามออกมาเลย อ่าละมามาตัวอย่างมาก่อนอ่าละแค่นั้นละ ใครไม่เคยเห็นแค่นั้น คุณ ตาประทับใบไม้พ่อกู ของพ่อกูกูไม่รู้นั่นน่ะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ไม่สนใจนั่นน่ะ ไหนครับ ตาประทับใบไม้พ่อกูอยู่ไหน มึงเอาไว้ไหนดอทคำนิบุญ ฮะกูถามมึงก่อนดอทคำนิบุญ ชอด เดี๋ยวกูถามว่า มึงจะบริหารประเทศไทยยังไง พูดไม่ได้ เขียนไม่ได้ ไหนลายเซ็นมึง ไหนตายาง ตาประทับมึง ที่ไหน เอาไปซ่อนไว้อ่า อ่าไทยไลน์ลงทุนกับสหรัฐอเมริกาอ่า ใครเป็นประธานาธิบดี อ่าเจอไว้ได้ไหม เอามาที่ลายเซ็นนะ
เอาตอนนี้กูแก้เศรษฐกิจให้มึงเนี่ย โจไบเดนนะ แก้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตอนนี้ทำการสื่อสารให้แบบ อ่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กอ่าล่ะตอนที่คิดแล้วก็ขีดเขียนอยู่ตรงจุดนี้นะ ให้คนสหรัฐอเมริกาดูเลยแค่นั้นแหละ
อ่าไทยไลน์ลงทุนกับสหรัฐอเมริกาอ่า ใครเป็นประธานาธิบดี อ่าเจอไว้ได้ไหม เอามาที่ลายเซ็นนะ อ่าอีหนูวันนี้ เองรับคำสั่งมาจากใคร อ่า เขียนออกมาเลยลูกอ่าภาษาวัยรุ่นภาษาไม่รับนะ เข้ากลุ่มไม่ได้ครับ เข้ากลุ่มตัวนี้ไม่ได้ลูกอ่าตั้งใจเรียนอย่างเดียวลูก
มีตัวหนึ่งอยู่เลย
ตั้งใจเรียนอย่างเดียวอ่า ใครมันตั้งใจเรียนไม่ได้
เห็นได้ยังอ่าอ่าเอาไว้สร้างภาพสามมิติ
เขียนคำว่าตั้งใจเรียนก่อนเด้อ
อ่า
อ่า เขียนดีๆนะลูกนะ อ่าแล้วถ่ายลงไปเลยลูกอ่าถ่ายลงไปเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคำว่าตั้งใจเรียน
เออเรียกว่า
เขียนได้เธอเขียนอะไรลูกเขียน
เออเออเรียกว่าให้คนดูเลยสหรัฐอเมริกาเรียนจบมาแล้ว ได้ใบบริสุทธิ์นะ
ว่าว่าสั่งว่าจุดธูปจุดเทียนอ่า เวลาร้องเพลงอ่า ตั้งใจเรียนดีๆอ่าเขียนดีๆอ่า
กูได้บอกมา
ว่าสั่ง
กูได้บอกมาเมื่อกี้กูก็ย่านยี่ดอกสู อีนี่ยันว่าเยอะเสียนะ มึงถามมึงดีๆนะ เบิ่งระบบแตดมันดีๆนะอ่าแตดมันเนี่ย เลขสี่ นั่นแหละเอาขึ้นมาเดียวๆเลย แค่นั้นมาจากเตาง่อยแค่นั้น แค่นั้นแหละแม่ง เราไล่สอบแล้วทีนี้ อ่า เดี๋ยวก่อนคุยกับเพื่อนก่อนไหม เพื่อน เราแฝนไว้แล้วนะอ่า ลูกมันนะอ่าไม่รับใช่ไม่มีใครรับ เราแฝนไว้นะอ่า เดี๋ยวเดียวสี่วิสี่วินาทีที่เรียนมาอ่า ดูแล้วไปไหนมาไหน ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ดูตอนมาคุยใส่นะ อ่าเดินเข้ามาในบ้านมาคุยอ่า เราขึ้นมาให้หมดเลยอ่า เฉยๆนะคนดูเยอะก่อน มิดซีดน้องนุชเหลาสิง ยังไม่ฝาด อ่า แล้วเปรียบเทียบกันหน่อยนะการ ตายแล้ว มิดซีดน้องนุชเหลาสิงตายแล้ว อ่าเฟซบุ๊กตัวนี้อ่า นั่นแหละ แค่นั้น แล้วดูแตดมันนะอีนี่ แตดมันนะอีนี่อ่าที่มันเข้ามาในบ้านกูนะ แค่นั้นแหละ ยืมรถกูแล้วกูอัดด่าด่าด้วย YouTube นะอ่า แค่ดูแตดมันเลยอ่ะ ไล่ดูยาวๆเลยอ่ะได้ใครมาด้วยอ่า เดี๋ยวเฉยก่อนนะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขอเปิดตัวกันเนี่ยนี่ อยากได้กูก็บอกกูแม่นึงปะอ่างานจำได้มัดเลย ใช่ร้านนี้ไหม เอาบัตรออกมาแล้วใช่ไหมอ่า อยากได้กูก็บอกกู แต่ก่อนเสพยาบ้าใช่ไหม อ่าอยากได้กูก็บอกกูเนี่ยอ่าละแค่ละ เยอะซิ ไอ้บางแตดอีนี่นะ อีอุบลศิลป์พ่อพ่มเนี่ย สี่นาทีอยู่ซิที่สี่วินาทีกูจำได้มัดใช่ไหม แค่นั้น มีมาใส่ มาไล่เบิ้งนั่นอ่า ไล่เบิ้งเลยได้ผู้ใดมาเนี่ย แค่นั้นแหละ มึงแตดอีนี่เด้ออีลักนี่อ่า แค่ สี่วินาทีแค่นั้นนะอ่า แล้วได้ไหมมาเนี่ยเออ แค่นั้น ไล่บังแตดอีนี่เด้อ แยกสกไก่ อ่า ซื้อสุนี่เนี่ยอ่าได้ผู้ใดมาเนี่ยอ่า แค่นั้น ไม่ได้สนใจหรอก เนี่ยไม่ต้องกู้นี่ ตรวจสอบแบบนี้ ต่อไป ไล่บังแตดเด้อ แตดผู้ใดนะกูไล่กันนะอีประคองธนิกุลอ่าได้ผู้ใดมาเนี่ยอ่า ไล่ไปเรื่อยๆนะอ่าตัวเลขว่าขึ้นเนี่ยนะ เข้าใจไหมแค่นั้นนะ แค่นั้นแหละ ทำนั่นแหละ ไล่บังปลายค่อยกูด้วย กูได้ผู้ใดมาเนี่ยปลายค่อยกู กูบ่รับอยู่สี่คนนะแค่นั้น แค่นั้นแหละ สนใจแล้ว เล่นกับกู เอามา ที่กูต่อสู้เอง หนึ่งต่อสิบสองคนอ่าแค่นั้น แค่นั้น ยื้อซื้อแค่นั้น เอากันมาคดีซะมึงกู ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี อ่าแค่นั้นแหละ หนึ่งต่อสิบสองคนสิไล่บางเรื่องกูรับเอาเลย รับให้มันเป็นเมียกู ซุ่มสูบ่กล้ารับเป็นบ่อ่าแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ มึงปลายค่อยพานวิชิตเด้อใส่เก่า ใช่ไหมแค่นั้นแต่กูจำไม่ได้แค่นั้น นั่นแหละ สีผู้ใดมาเนี่ย ใส่ลูกมันอยู่ใส่ ลูกมันอยู่ใส่ อ่าแค่นั้นแหละ ปฏิบัติงานดีๆนะอีหลานะ อย่าเสียนามสกุลสั่งดีนะแค่นั้น ซ้ำนี่นะไม่ได้สนใจหรอก มา ใส่สบู่ลักลงไปกันเลยตัว คันที่ฟ้องกู <laughs> ต่อไป กูจะว่าเองวะ มันได้ว่าละ แค่นั้นละ อ่าละ อันตอนแรกมันเล่นกันมามันเตรียมอย่างดี เนี่ย เล่นสู้กันเที่ยอยู่ป่ะ อ่า เห็นไหมอ่า เห็นไหม อยากรู้ป่ะ อยากรู้ป่ะแตดเมียกู อยากรู้ป่ะ เนี่ย สี่วินาที เนี่ยนอนแม่งๆอย่างนี้ แค่นั้นแหละ เห็นไหม แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เห็นไหม เก่าหัวไม่สนใจ อย่ามายุ่งกับกูกูบอก ต่อไป กูพ่อผู้ใดมาเนี่ยพูดอะ เบิ่งดีๆนะ แต่ละคน ซื้อเบิ่งดีนะที่กูลงไปแต่ละอย่างเออล่ะ กูพ่อผู้ใดมาเนี่ยแค่นั้นล่ะ เบิ่งดีนะ Facebook กูกูเขียนเท่เดียวเด้ กูเขียนเท่เดียวเด้ซ้ำกูเจาะออกเลย เข้าใจไหมแค่นั้นล่ะ มึงไปบอกกับกระจกโลดมึงบ่เป็นบ้า แค่นั้นล่ะ แค่นั้นล่ะ ต่อไป มึงอยากไหน มาลงทุนนำกู มึงบ่กล้าฆ่าเมียมึงเหรอแม่ กูถามให้ก่อนนะ มึงเบิ่งนี่ก่อนนะทหารรับจ้างกู มึงบ่กล้าฆ่าเมียเอา after before แล้วแต่เมียมึงส่งไปซ้ายสู่ แล้วบริษัทกูนี่ เปิดขึ้นมานี่ ประเภทเอาผู้หญิงเข้ามานี่ส่งไปซ้ายสู่บ่ได้เด้ ต้องก้มกราบเอาเด้บางที่ลูกเขาเจ้าไปบวช มึงจะเอาไหนสหรัฐอเมริกาเอา มึงจะเอาไหนเอา มึงจะเอาไหนเอา กูบ่เว้าหลายเด้ กูตบเด้ อย่ามั่วกับกูนะแสดงว่าของกูคนเดียววะ System Camera ไปห้างตัวหนังสือ เห็นปะ จบปะ จบปะ จบกูวะแค่นั้น จบแล้วเว้ยมันเลย ออกมาแล้วเอกสาร ส่งยูนิเซฟ อัตโนมัติเดี๋ยวเราจะได้เอาเอกสารออกมาแค่นั้น มึงอย่าของใจกูนะ มึงเบิ่งแกะออกมาออกมาเบิ่งดีๆประกอบเข้ามาดีๆแต่ละชิ้นส่วน คนไทยปะ คนไทยปะ อย่ามั่วนะแค่นั้น